ผมชอบตัวเลขมากไม่ใช่สิถ้าจะให้พูดจะชัดก็ผมชอบเลขคู่ผมชอบที่ต้องขึ้นบันได48ขั้นมาถึงห้องขังชอบที่เขาอนุญาตให้ผมมีเวลาว่าง4ชั่วโมงต่อวันไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปผมชอบที่เวลาอาหารเช้าอาหารเที่ยงและเวลาผมตื่นมันจะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ทั้งหมดผมชอบที่มันมีห้องขัง80ห้อง ในตึกแห่งนี้มี20ห้องทุกชั้นแล้วก็มีทั้งหมด4ชั้นผมชอบที่ห้องของผมอยู่ชั้น4และอยู่ห้องที่6นับจากบันไดที่ผมเกลียดคือมันมีแท่งเหล็กอยู่11อันตรงประตูห้องและเลขที่ติดป้ายเสื้อของผม15 3 93 ‑‑‑‑‑‑‑‑‑‑‑มันเป็นเลขขี่ทั้งหมดผมเลยเกลียดจริงๆแต่ผมก็เกลียดที่ผมฆ่าได้แค่19คนก่อนจะโดนจับ การนี้มันเริ่มตั้งแต่ผมยังเด็ก6ขวบ8เดือน14วันถ้าใช้พูดชัดชัดตอนแรกผมก็เริ่มจากการนับตัวหนังสือในชื่อของผมโอลิเวอร์6 <S <S และแล,ะและ้วสักพักความหลงไหลในเลขคู่ของผมก็ทำให้ผมต้องนับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวครอบครัวของผมเขาจะเรียกรูทีนี่ว่าการฝึกนับเลขแต่ว่าไอการฝึกนับเลขเนี่ย มันจะเกิดขึ้นทั้งวันทันทีที่ผมตื่นตอน6โมง44ผมจะนับฝัน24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 เหมือนกับเมืม่อวานหลังจากนั้นก็ถึงเวลานับของเล่น12ชิน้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 นเหมือนกับเมืม่อวานแล้วผมก็จะไปอาบน้ำการอาบน้ำเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ผมโปรดปรานที่สุดเพราะผมจะสามารถควบคุมตัวเลขได้ผมจะเริ่มจากการปรับอุณหภูมิเ,เลข10อุณหภูมิที่เพอร์เฟกที่สุดและอาบอยู่อย่างนั้น600วินาทีหรือ10นาทีผมชอบเลขพวกนี้มากเพราะว่ามันเป็นเลขคู่แล้วก็เพราะามันลงท้ายด้วยเลขศูนย์ตอน7จ็ดโมงสินาทีผมจะเดินลงบันได14ขั้นไปชั้นล่างนับทุกขั้นที่ผมเดิน แล้วผมก็จะไปกินซีเรียลค่อยๆนับวินาทีในการเคี้ยวและกลืนลงไปตอนเลขคู่ก่อนที่จะไปขึ้นรถโรงเรียนตอน7จ็ดโมงสีนาทีผมก็จะไปนับแม่เหล็กที่ติดอยู่หน้าตู้เย็นเจอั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 นนี่แหละคือตอนที่ครอบครัวเริ่มจะสังเกตในการฝึกนับเลขของผมพวกเขาก็คิดว่าเป็นกิจกรรมเด็กๆน่ารักดีแต่การฝึกนับเลขของผม มันก็หนักขึ้นคุณครูเกรดหนึ่งของผมมิสเตอร์ซาลีชอบไปบอกพ่อกับแม่ของผมว่าผมตามเด็กคนอื่นๆไม่ทันเขาชอบมาแอบดูผมเวลาผมทำแบบฝึกหัดแล้วก็เอาไปฟ้องแม่แต่พ่อกับแม่ผมเขาก็สับสนกันใหญ่ก็นะลูกของเขาตอนอยู่บ้านก็นับเลขเก่งนี่แต่ว่าไม่นานพวกเขาก็เริ่มถามคำถามประมาณ9ข้อทุกคืน ผมละเกลียดคําถามของพวกเขาจริงๆเกลียดที่มันไม่เยอะหรือนน้อยกว่านี้อีกสักหนึ่งข้อแต่ผมก็ทนต่อไปหลังจากที่พวกเขาได้ยินคําตอบของผมมากพอพวกเขาก็เริ่มกังวลแล้วว่าการฝึกนับเลขของผมมันไม่ปกติผมจะบอกพวกเขาว่าผมไม่สามารถโฟกัสอะไรได้เลยเป็นเพราะที่โรงเรียนมันมีของให้นับเยอะมากหนังสือที่ตั้งอยู่บนชั้นปากกาเมจิกดินสอระบายสีที่วางอยู่บนโตะศิลปะ และกิ่งไม้ที่อยู่ข้างนอกหน้าต่างแต่สิ่งที่ผมชอบนับที่สุดคือเพื่อนๆในชั้นเรียนมันมีเด็กอยู่16คนในห้อง16 16, 16 16เป็นเลคู่แต่ว่าตอนที่มีคนลานะผมแทบจะเป็นบ้าเ,เลยทั้งวันยิ่งทำให้ผมโฟกัสกับการเรียนไม่ได้นักกว่าเดิมอีกสิ่งที่คอยวนเวียนอยู่ในหัวผมทั้งวันคือไอ้ห้องที่ไร้ความบาลานซ์นี้ ไม่นานครอบครัวก็พาผมไปหาหมอระหว่างที่ผมกำลังนั่งรอหมอผมก็จะนับจากกันบนโตะ๊ะ3ามสสสหลอดไฟในห้อง 6, 6 6 6 6และทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมองเห็นหลังจากนั่งรอไป8นาทีกับอีก54วินาทีหมอของผมดรสตีเฟนก็มาถึงสักที แล้วเขาก็เริ่มถามคําถามที่ทําให้ผมอึดอัดทันทีแต่ในในพ่อกับแม่ผมก็พามาแล้วผมก็เลยตอบไปโอลิเวอร์เขาถามผมตอนนี้หนูกําลังคิดอะไรอยู่ปากกาในกระเป๋าเสื้อหมอสามแท่งผมไม่ชอบเลขสามผมตอบทําไมหนูถึงไม่ชอบเลขสามละ่ะมันเป็นเลขคี่ผมชอบแต่เลขคู่เท่านั้นมันเป็นเลขที่ดี เยี่ยมมากหมอก็ชอบเลขคู่เหมือนกันงั้นตอนที่หนูนับเลขหนูก็นับมาเป็นเลขคู่ตลอดใช่ไหมพอลองมันนึกย้อนถึงบทสนทนานี้ผมว่าด็อกเตอร์สตีเฟนเขาแค่เล่นตามผมไปกันงั้นคงนเป็นเพราะตอนนั้นผมอายุแค่6ปี10เดือนกับอีก12วันสครั้งทุกรอบบางทีผมก็นับมากกว่านั้นถ้าจำเป็น พ่อกับแม่หนูเล่าให้หมอฟังว่าหนูมีปัญหาตอนเรียนหนังสือนี่เป็นเพราหนูกำลังนับเลขอยู่ใช่ไหมใช่ครับมันมีหลายอย่างให้นับอยู่ในห้องของมิสเตอร์ซารีผมยังนับมันไม่หมดเลยหมอเข้าใจแล้วว่าทําไมหนูถึงยังโฟกัสไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันปรับนะโอเคไหมเดี๋ยวหมอขอไปคุยกับพ่อแม่หนูข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอย่าพึ่งไปไหนนะดตรตีเฟน ปล่อยผมไว้ในห้องคนเดียวระหว่างที่เขาไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาลืมปิดประตูผมมองลงไปที่พื้นและเริ่มนับกระเบื้องเป็นครั้งที่6ตั้งแต่ผมเข้าออฟฟิศมาระหว่างที่ผมกําลังนับ21 22 23ผมก็ได้ยินเสียงของดรสตีรเฟนลอดเข้ามาเบาๆเขากําลังพูดเรื่องการกินยาตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายของมันเท่าไหร่หรอกแต่พ่อกับแม่ผมพวกเขาเข้าใจชัดเลย แล้วพวกเขาก็เกลียดมันที่สุดพวกเขาเริ่มโวยวายพูดว่าลูกของพวกเราไม่ต้องการยาอะไรทั้งนั้นเราจะไม่กลับมาที่นี่อีกแม่ผมรีบขว้าแขนผมและลากผมกลับไปที่รถก่อนที่ผมจะนับกระเบื้องเสร็จีกผมไม่ได้ถามพวกเขาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเอาแต่นับป้ายข้างถนนระหว่างทางกลับบ้านและพวกเขาก็ไม่เคยพาผมไปหาหมออีกเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิม หลังจากมีติ้งกับดรสตีเฟนผมยังคงฝึกนับเลขทุกวันแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมผ่านไปสองเดือนกับอีกสามวันหลังจากวันนั้นก็มีเด็กใหม่ชื่อว่าพาร์เกอร์เข้ามาเรียนห้องผม 17...17...17... 17, 17, นักเรียน17คนตอนนี้ห้องมันดูผิดบาลานซ์ไปหมดพรเขาผมรล้กเกลียดเข้ามายิ่งโฟกัสไม่ได้นักกว่าเดิม พอไอ้พาร์เกอร์มันทำผมโหยหาเลขคู่จนจะเป็นบ้าวันหนึ่งหลังเลิกเรียนความอยากของผมมันรุนแรงเกินไปพาร์เกอร์บ้านเขากับบ้านผมอยู่ถนนเส้นเดียวกันหลังจากขึ้นรถโรงเรียนผมก็นั่งนับรอให้มันถึงป้ายที่4ี่ป้ายของเราแล้วเราก็ลงไปพร้อมกันแทนที่ผมจะเดินกลับบ้านผมตัดสินใจเดินตามพาร์เกอร์ไป นับฝีเท้าของเขาระหว่างที่ผมสะกดรอยอยู่ข้างหลังเราไปถึงบ้านของเขาใน9ก้าที่474ผมยืนมองดูอยู่ห่างๆระหว่างที่เขาเดินเข้าประตูหน้าผมไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อหลังจากเวลาผ่านไป12นาทีกับอีก19วินาทีเขาก็เดินออกมาที่ลานจอดหน้าบ้านในตอนนั้นความคิดและการกระทำอย่างเด็กน้อยของผม คือวิ่งไปผลักแล้วก็ด่าเขาพาร์เกอร์เป็นพ่อนายคนเดียวตัวเลขฉันเลยมั่วไปหมดฉันเกลียดนายเขาหันมามองผมและทำหน้างงแน่นอนเขาไม่รู้ว่าตัวเลขที่ผมหมายถึงคืออะไรแต่ผมก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งที่ได้ด่าเขาเขาเหมือนจะอยากบอกอะไรผมสักอย่างแต่ก่อนที่เขาจะได้พูดผมก็ผลักเขาลงพื้นเสียงนั้น ผมไม่มีทางลืมเสียงของเหยื่อคนแรกได้เลยมันเป็นเสียงแตกหักกลวงๆเสียงคล้ายกับไม้เบสบอลที่หักเป็นสองท่อนหัวของเขาดันไปกระแทกกับหินก้อนเดียวที่อยู่ในลานจอดทั้งลานแอ่งน้ำสีแดงเริ่มไหลออกบนพื้นรอบๆหัวของเขาร่างของเขาหยุดเคลื่อนไหวทันทีถึงตอนนั้นผมจะอายุแค่หกขวบแต่ผมก็เข้าใจว่าผมได้ทำอะไรที่แย่ม,มากๆลงไปแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจจะทําเขาเจ็บนะจริงๆผมแค่อยากจะผลักเขาทําให้เขากลัวเฉยๆผมยืนรออยู่ตรงนั้นสี่วินาทีก่อนจะวิ่งกลับบ้านตอนที่ถึงผมก็โล่งอกที่พ่อกับแม่ยังไม่กลับจากที่ทํางานนี่มันทําให้ผมมีเวลากล่อมใจตัวเองพวกเขากลับมาตอน5้าโมงยีและผมก็อยู่เงียบๆอย่างนั้นทั้งคืน วันต่อมาที่โรงเรียนผมก็เริ่มการนับเลข 16, 16 16 16นักเรียน16คนพาเกอร์ไม่ได้มามิสเตอร์ซัลลี่จับเรารวมกลุ่มด้วยกันแล้วก็เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงโศกเศร้าโอเคหนูๆพวกหนูคงจะเห็นกันแล้วว่าวันนี้พาเกอร์ไม่ได้มาโรงเรียนเราพยักหน้าพาเกอร์เขาประสบอุบัติเหตุเมื่อวานระหว่างที่กำลังเล่นอยู่ข้างนอก ทำให้เขาไม่สามารถมาโรงเรียนได้อีกแล้วนี่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆถ้าใครรู้สึกไม่สบายใจก็มาคุยกับครูได้นะและครูก็อยากเตือนให้หนูๆทุกคนระวังตัวเองระวังเล่นบนพื้นหินพื้นปูนโอเคไหมผมตอบโอเคพร้อมกับเพื่อนๆในห้องโอเคงั้นเรามาเรียนกันต่อระหว่างเดินกลับไปที่โต๊ะผมก็เริ่มนึกถึงพาร์เกอร์ในตอนนะั้นผมยังคงเป็นเด็กน้อย ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการตายเท่าไหร่นักผมรู้แค่ว่ามันถาวรสิ่งที่ผมทำกับพาร์เกอร์มันกระทบเขาอย่างถาวรตอนแรกผมก็ค่อนข้างกลัวนะกลัวจะมีคนจับได้ว่าผมเป็นคนผลักเขากลัวคนจะรู้ว่ามันเป็นความผิดผมที่เขาไม่ได้กลับมาเรียนอีกแต่พอคิดไปคิดมาผมก็เริ่มนึกได้ว่าตอนนี้ในห้องมันกลับมาเป็นเลขคู่อีกครั้ง เลขของผมไม่เพี้ยนอีกแล้วผมมีอำนาจในการควบคุมตัวเลขปกติผมจะสามารถควบคุมตัวเลขได้แค่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเช่นจำนวนครั้งในการเคี้ยวข้าวหรือจำนวนครั้งที่ผมนับอะไรสักอย่างแต่รอบนี้ผมสามารถควบคุมห้องนี้ได้ทั้งห้องและผมก็ทำให้มันกลับมาบาลานซ์อีกครั้งผมจะไม่มีทางหยุดใช้ความสามารถนี้แน่ๆ หปีกับอีก6เดือนผ่านไปไม่มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นไม่มีใครรู้ด้วยว่าผมเป็นคนฆ่าพาร์เกอร์ตำรวจตีเป็นอุบัติเหตุคิดว่าเขาล้มเองระหว่างเล่นคนเดียวตอนนั้นคือตอนที่ผมเริ่มเกรดหนั่นหมายความว่าผมจะต้องย้ายโรงเรียนแล้วก็ได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่จะนับผมมีเรียนอยู่6คลาส5มีนักเรียนที่เป็นเลขคู่มีแค่หนึ่งอันเท่านั้นที่ไม่ใช่นั่นคือวิชาวิทยศาศาสตร์ ทุกวันที่ผมเข้า,าเรียนวิชานี้ผมจะรู้สึกอัดมากๆกับความไม่บาลานซ์ของมันตัวเลขผมมันเพี้ยนแล้วการงานผมก็ถดถอยลงอีกครั้งมันถึงเวลาที่ผมจะต้องควบภูมตัวเลขผมรู้จักเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในห้องชื่อว่าเพจเธอตกหลุมรักผมมากๆไม่รู้ทำไมเธอจะชอบตามผมและหาเรื่องคุยอยู่ตลอดรบกวนการนับเลขผมระลำคาญเธอจริงๆ และเธอก็จะเป็นเหยื่อ,อรายต่อไปรอบนี้ผมไม่อยากให้มันเป็นอุบัติเหตุผมอยากจะรู้สึกถึงอำนาจในการควบคุมตัวเลขจริงๆผมใช้เวลาสมอาทิตย์กับอีกสามวันในการคิดแผนอย่างแรกที่ผมต้องทำคือชวนเธอไปงานเต้นรำของโรงเรียนที่จะถูกจัดขึ้นอีกสองอาทิตย์กับอีกหกวันระหว่างเต้นกับเธอผมก็จะสาร,รภาพรักและบอกเธอว่าผมอยากจูบเธอ หลังจากนั้นก็พาเธอไปที่ห้องน้ําแล้วก็ฆ่าเธอที่นั่นทําให้เลขกลับมาสวยอีกครั้งแน่นอนว่าเพจตอบตกลงตอนที่ผมชวนเธอสองอาทิตย์กับอีก5วันหลังจากนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าสุดๆเพราะในหัวผมอาจจะคิดถึงวันที่ผมจะได้ควบคุมตัวเลขและแล้ววันแห่งการเต้นรำก็มาถึงพ่อกับแม่ขับมาส่งผมที่โรงเรียนและมันก็ใช้เวลาเธอเนาที กับอีก43วินาทีกว่าจะมาถึงทำไมเธอไม่มาช้าหรือเร็ววันอีกสักนิทให้เวลามันบาลานซ์นะผมเลยเกลียดเธอจริงๆเธอดีใจมากที่ตอนนี้ผมหันมาสนใจเธอและชวนเธอมาเต้นเราเดินกันไปที่โต๊ะเช็คอินผมมองเข้าไปในห้องมืดๆข้างหลังที่มีเสียงดนตรีดังออกมาและเด็กเกรด6กเต้นกันมืนสัตผมไม่เคยชอบงานอีเวนต์โรงเรียนเลย พวกมันมีอะไรให้นับเยอะเกินไปจํานวนเด็กจํานวนดนตรีที่ถูกเล่นความยาวของแต่ละเพลงอาหารแต่ละอย่างที่ถูกเสิร์ฟแล้วก็อีกหลายๆอย่างแต่รอบนี้ฝมต้องทนมาเพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะคุ้มค่าเราไปเต้นกันตรงลูนดีไหมผมถามพร้อมชี้ไปรตรงจุดที่อยู่ใกล้ห้องน้ําที่สุดได้เลยเธอตอบดูสับสนนิดหน่อยแต่ก็ดีใจที่ได้อยู่กับผม เราทั้งสองลวนเต้นกันไม่เป็นก็เลยยืนสายไปสายมาอย่างอึดอัดอยู่ยงั้นเวลาผ่านไปสิบนาทีกับอีก54วินาทีก่อนที่ผมจะเริ่มพูดเฮ้เพจเราเราไปในห้องน้ำกันดีกว่าไหมไม่เป็นส่วนตัวกว่าแล้วก็ไม่มืดด้วยผมตื่นเต้นมากไม่ใช่เพราะผมต้องจูบเธอนะแต่ผมจะได้ควบคุมตัวเลขสักทีโอเคเธอตอบ หน้าแดงแจ๋ผมจับแขนเธอและพาเธอเข้าไปในห้องน้ำยิงทันทีที่เราไปถึงผมก็เช็คห้ทัวว่มันมีใครคนอื่นอยู่ในนี้โอเคเราอยู่กันสองคนเธอยืนยิ้มแฉ่งและผมเองก็แกล้งยิ้มตามจังหวะที่เราเอ็นตัวเข้ามาหากันพร้อมจูบผมก็คลำหาจุดอรอบๆสิ่งล้างมือมืออีกข้างที่จับหัวเธออยู่ แทนที่ผมจะใช้มันดึงเธอเข้ามาผมว่ากำหัวเธอแต่ฟันไปที่ซิงสร้างรอยสีแดงเอาไว้เธอล้มลงไปที่พื้นทันทีแล้วผมก็เอามือไปปิดปากปิดจมูกเธอระหว่างที่เธอหมดสติหลังจากนั้นก็นับถึงถยี่สิบเธอหยุดหายใจแล้วในที่สุดผมก็ทำสำเร็จผมควบคุมตัวเลขได้แล้วความรู้สึกที่ทำให้ตัวเลขมันกลับมาสวยได้อีกครั้งมันดีมากจนผมอธิบายไม่ถูก สมองผมมันถูกครอบงำไปด้วยตัวเลขทุกอย่างกลับมาบาหลานสีกครั้งและมันก็มาจากฝีมือผมเองแต่งานของผมยังไม่จบผมต้องทําให้การตายของเธอเป็นเหมือนอุบัติเหตุผมไปหยิบป้ายพื้นเปียกจากข้างๆห้องเก็บของมาวางสาดน้ํำลงไปบนพื้นตรงร่างของเพชและวิ่งกลับออกไปในโซนเต้นรําไม่มีใครจับได้เลยว่าผมเป็นคนฆ่าเธอขณะที่ผมโตขึ้น มันก็ไม่ได้หยุดอาการอยากควบคุมตัวเลขของผมเลยผมมีคงค่าทุกคนที่ทำให้ตัวเลขของผมเสียบาลานซ์นาตาลีตอนอายุ14พอเธอเป็นคนที่7ในวิชาอังกฤษคาเล็บตอนผม19เพราะเขาเป็นรูมเมทคนที่สามมาคัสตอนผม22เพราะเขาเปิดเสียงทีวีเป็นเลขคี์เชอริลตอนผม24เพราะเธอชอบส่งอีเมล17หรือ13 หรือสิอันตะวันและอีก12คนที่ทำผมรำคาญใจผมเรียนรู้ที่จะซ่อนศพและทำให้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุบางครั้งผมจะฟาดทั่วพวกเขาแล้ววางของเอาไว้ให้เหมือนกับว่าพวกเขาลื่นลม้มแล้วหัวไปกระแทกเองและบางครั้งผมก็จะแอบใส่ยางลงไปในอาหารพวกเขามีครั้งหนึ่งผมจับเหยื่อผมแขวนคอให้มันดูเหมือนกับว่าเขาฆ่าตัวตาย เหยื่อคนที่19ของผมคือชายที่ชื่อว่าเอลิสผมทำงานกับเขาเอลิสไม่ได้เป็นเลขคียในกลุ่มหรือทำอะไรเป็นเลขคียแต่เขาจะชอบมารบกวนผมระหว่างที่ผมกำลังนับตอนที่ผมนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานผมก็จะนับกรอบรูป4 4 4 4แล้วอยู่ดีๆเขาก็จะมาคุยกับผมเขารบกวนผมหลายครั้งมากต่อวันผมจึงรู้เลยว่าผมจำเป็นต้องฆ่าเขา เนื่องจากเราทำงานด้วยกันผมจึงไม่ต้องเตรียมแผนเรื่องสถานที่ผมจะฆ่าเขาที่ลานจอดรถหลังเลิกงานเนี่แหละผมมีไม้เบสบอลเก็บไว้ในรถไม้ที่เอาไว้ใช้กับเหยื่อมาหลายคนแล้วพอถึงวันและเวลาเลิกงานผมก็รอจังหวะที่เอลิสเตรียมจะกลับและรีบเก็บของวิ่งออกไปที่รถก่อนที่เขาจะเสร็จผมหยิบไม้เบสบอลออกมาและแอบอยู่ในพุ่มไม้ข้างๆรถเขา หลังจากนั่งรออยู่3นาทีกับอีก16วินาที <c oughs> ผมก็ได้ยินเสียงปลดหลอกรดโอกาสของผมมาแล้วไม่พูดไม่จาผมพุ่งตัวออกจากพุ่มไม้ไปหาเขาและฟาดไม้เบสบอลใส่หัวเขาอย่างจังเสียงกระแทกมันเป็นเสียงกลวง,ลงและทำให้ไม้ผมหักผมรู้ตัวทันทีว่านี่มันแปลกๆมันมันไม่เหมือนเดิมก่อนที่ผมจะไหวตัวทันเขาก็ลุกขึ้นมาชกหน้าผมตอนนั้นรู้สึกเหมือนว่าเลือดจะไหลออกจามกุก แต่ผมไม่แคร์หรอกผมต้องจัดการเรื่องนี้ให้จบๆผมชูไม้เบสบอลแตกหักที่ตรงปลายเต็มไปด้วยเสียนแล้วกดมันลงไปที่หัวเขาฟาดมันลงไป1 2 3 4 5 6 7 8สามสี่ห้าหกครั้งก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจครั้งนี้ยากหน่อยผมต้องทำให้มันเหมือนกับว่าเขาลื่นน้ำแข็งตอนนั้นมันหน้าหนาวพอดีผมจึงเทน้ำลงไปที่เท้าของเอลิสและมันก็จับตัวเป็นน้ำแข็งทันที ต่อมาก็เอาสวนที่เหลือของไม้เบสบอลฟาดกระจกรถเขาสี่ครั้งให้มันเหมือนกับว่าหัวเขากระแทกและโดนแก้วบาดระวังลมสุดท้ายผมก็เก็บเซียนาน้ำทั้งหมดที่หลงเหลืออยู่ในเหตุการณ์แล้วก็กลับบ้านรู้สึกดีมากๆที่ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าเอลิสจะมาลุกกวนการนับเลขของผมแต่แล้วความรู้สึกนึ่งก็อยู่ได้ไม่นานสองสาวันผ่านไปอย่างปกติผมได้นับเลขอย่างสงบสักที ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆผู้คนในออฟฟิศก็ดูเศร้าเรื่องเอลลิสแหละแต่ผมไม่แคร์เป็นแค่ตัวเลขที่หายไปนหนึ่งตัวทุกอย่างมันดีมากจริงๆจนกระทั่งวันที่5หลังจากการฆาตกรรมวนนั้นผมได้ยินเสียงเคาะประตูระหว่างที่ผมเตรียมตัวจะไปทำงานผมรีบวิ่งลงมไปชั้นล่างนับขั้นบันไดระหว่างลงแล้วก็เปิดประตู ตรวจสามนายยืนรอผมอยู่พร้อมกับคุญแจมือโอลิเวอร์มิลเลอร์คุณถูกจับในข้อหาฆาตกรรมเอลิสแลงดอนหลังจากเกือ19ิคนสุดท้ายผมก็โดนจับมันขัดใจผมมากจริงๆตัวเลขมันยังไม่บาลา์เลยผมต้องเข้าคุกแน่อยู่แล้วแล้วผมก็ไม่มีทางไปถึง20คนได้ผมจะต้องติดอยู่กับไอ้เลข19นี้ไปทั้งชีวิต กำปั้นที่เอลิสใช้ชกหน้าผมมันมีคราบเลือดของผมติดอยู่ด้วยพวกเขาจึงสามารถโยงมากลับมาหาผมจนได้พวกตำรวจไปแอบคนรถระวังที่ผมทำงานแล้วก็เจอ DNA ของเขาอยู่ท่วไม้เบสบอลหลังจากที่ผมโดนจับคดีฆาตกรรมของเอลิสหน่วยสืบสวนก็เริ่มทำงานทันทีแล้วพวกเขาก็โยงคดีฆาตกรรม17ใน18อันที่เหลือของผมเข้ามาหาผมจนได้ อันเดียวที่ยังพิสูจน์ไม่ได้คือของพาร์เกอร์ถ้าถึงจุดนั้นมันก็ไม่สำคัญแล้วแหละใน38ปีที่ผ่านมานี้ผมฆ่าคนไปมากกว่าฆาตรกรต่อเนื่องสามคนบวกกันซะอีกตอนขึ้นศาลมันก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดเลยผมไม่ยอมรับผิดแต่หลักฐานมันเยอะเกินไปพวกเขาก็ตัดสินว่าผมผิดอยู่ดีแต่ที่แย่ที่สุดคืออะไรรู้ไหม สารตัดสินผมจำคุกตลอดชีวิต19รอบหนึ่งรอบต่อหนึ่งคนที่ผมฆ่าสงสัยมันคนอยากจะแกล้งผมเอาเลขขียมายัดให้ผมอีกแล้วพวกมันคงรู้ว่านี่จะทำให้ผมลำคาญไปตลอดชีวิตตอนนี้ผมติดคุกมา6ปีเกเดือนกับอีก14วันทุกวันเหมือนอยู่ในนรกผมโหยหาเลขคู่อยู่ตลอดแต่ผมรู้ว่าถ้าผมฆ่าคนในนี้ ผมจะต้องโดนขังในห้องมืด7วันชีวิตผมรู้สึกไม่บาลานซ์เลยการนับเลขของผมก็ผิดเพี้ยนไปหมดหลังจากที่ผมมาที่นี่เพราะสิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัวผมตลอด6กปีที่ผ่านมานี้คือ19 19 19 19ผมทนมันไม่ไหวอีกต่อไปแล้วคืนนี้ผมจะฆ่าเหยื่อรายที่20่นั่นก็คือตัวผมเอง สวัสดีครับผมดาร์กแอคเองนะครับก็ขอบคุณที่ทนฟังเสียงผมมาจนจบได้นะครับถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับแค่นี้แหละบ้า